มองเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะสามสองหนึ่งสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยชาวต่างชาติทุกคนก็สู่ช่อง Keng sudyod หลังจากคลิปก่อนที่ผมทำแดกเผ็ด ยอดวิวดีมากเลยครับ วันนี้ผมเลยจะมาแดกเผ็ดที่โรงเรียนกันดิบใส่น้ำไอ้เหี้ยเดี๋ยวหม้อไหม้
เริ่มเลยครับ เริ่มเลยครับ
ไม่อยากกินอะขอกินด้วยดิ
อันนี้ทำแบบอันนี้คือทำมาม่าใช่ไหมครับ
เออ
พี่เก่งพี่เก่งไม่กลัวปวดขี้หรอ
ปวดเหี้ยอะไรปวดขี้
รอน้ำเดือดหน่อยแหละรอน้ำเดือด
หลังจากที่คุณกินอาหารมาไปคุณก็กินแดกเยอะมากเลยนะครับพี่
อร่อย
ทานอาหารเหรอครับพี่
อืมใส่ลงไป
รอน้ำเดือดก่อนรอน้ำเดือดก่อน
รอน้ำเดือดก่อน
มึงอย่าเถียงสูตร Keng sudyod
มึงไม่ มึง มึง มึงรู้ไอ้
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
ตั้งแม่ง
ใช่เหรอพี่
ใส่ใส่ไปเดี๋ยวแม่งก็เดือดไอ้เหี้ย
มันเรื่องรอให้น้ำเมาเหรอพี่
ก็เหี้ยละ
ไม่ มันมันจะนิ่มขึ้นเส้นอ่ะ
ทำมาม่า
อันนี้คือของแก้เผ็ดของผมนะครับ วันนี้สัตว์กูกะมาเปิดคลิปแค่สามคนแม่งสัมภเวสีที่ไหนมาเยอะแยะวะ
อ๋อพวกมึงจะกินกันสิบกว่าคนหรือไง
จากน้ำร้อน
ว้ายเหี้ยไฟดูดอ้า
ใส่เฮ้ย อย่าพึ่ง
เฮ้ย เอานี่เป็นไฮไลท์เลย ไอ้
รอแม่งละลายก่อน
ไอ้เหี้ยไฟดูดไอ้สัตว์
ก็ดู
ทำซับให้ถึงพันซับ เพราะว่าพี่เก่งจะเลี้ยงขนม
ย้อน
ก็จะเลี้ยงจริง แต่ไม่ถึงหรอก
ดูต้องกดนะเว้ย เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะ
อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน
เรียบร้อย
ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย
มันดูดนะนะพี่
รู้ไม่ตายหรอก
เออไม่ตายแต่มึงพิการแน่
โดนดูดเสื้อเสียวไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆ
แต่มึงพิการแน่ใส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 ่กรอกไปเลยเปล่าใส่กรอกเกี๊ยวอะ
กระตุ้นการทำงานของหัวใจ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอก่อน
ไอ้เหี้ยกระตุ้นจะล้มเหลว
ลงไปหมดแล้ว
กระตุ้นจนล้มเหลว
ใส่ลงไป
มึงซื้อเกี๊ยวมาด้วยเหรอ
เจียว
เกี๊ยว กูอ่านให้
ไปแดก ไปกันเลย
กินไม่ตายเท่ากับไม่ได้กิน
พี่ม่วนได้ไหม
เออ อ่าให้น้องชิมก่อน
เอาได้กินเลย
ไม่ให้ไอ้ภูมิแดกจะให้น้องแดก
อืม
เป็นพี่เดียว
เรือร้อน
ไม่เผ็ดนะน้อง
เปื้อนปากเลยเอาเอาเอาปากเปื้อนปากเปื้อนปาก จะเผ็ดแค่ไหนกันวะขอครับ
ไปกินน้ำ
ไปเลยครับคำโตโต
อืมพี่ติผมกินแค่นิดเดียวนี่กูแดกน้ำไปสองอึกแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยแสบจริงว่ะ
คำเดียวรู้เรื่อง
กูบอกแล้วอี
เก่งมึงดูมึงดูปกด้วยคูณสามไอสัตว์
ผม
โม้ไอ้เหี้ยคูณสามกูยอก
ไอโต้
ลองชิมดิ แล้วแม่แม่งจะแสบกูแสบลิ้น กูกินแบบ
อ๋อ
เอาเลยไม่ต้องเกรงใจ ไหนๆก็ได้แดกก็ตายกันหมดแหละ
พี่เนทตายแล้วพี่
เนี่ยไปค่าภาษาไทยไม่ต้อง present แล้วปวดท้องนอน นอนตัว
พูดซะนะ
นอนแม่งตัวหงิกอยู่อย่างเงี้ย
พี่แม่ผมยังแซ่บอยู่เลย
เอ้ยขนาดนิดเดียวเนี่ย
ผม กูกินแค่รอนิดเดียวไอ้เหี้ยไม่งโคตรจะ
เฮ้ย มีวิธีแก้แสบ เอาไปจับหำ
ฮะ
อะ
จับหำแก้แสบ
โอ้ ย
What the ไอ้เก่ง เอาไข่แดงให้มันแตกไหมถ้ากินเอาไข่แดงมันจะไม่เผ็ด
ฮะ เอาดิ
ไอ้เหี้ยเผ็ดเหรอไอ้เหี้ยเผ็ดชิบหายเลย
อยากกินอีก
กูท้าทายอำนาจมืดไงเนาะ
เอาดิ ใครออกคลิปตายกันหมดแล้วแหละคลิปสุดท้ายกูแล้ว
โอ้ยอะ
กูยังไม่ออกกล้องกูยังไม่ตายเออ
เฮ้ย
กูตายละ
กูกู เออ กูตายออกกล้อง
กูตายละ
เอ้ยใครใครมาก็ต้องออกกล้องให้หมด เออ ใครแดกออกกล้องด้วย เออไอตีแม่งออกกล้องด้วยมึงอะ
อื้อหือตายเหี้ยวิดีโอแห่งความตาย
เออ คลิปสุดท้ายกูแล้ว ตั้งหน้าปกเลยคลิปสุดท้าย
ไอ้
ช่อง Keng sudyod
ขนาดขนาดกูคือแดกแค่ซอสนะเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรเผ็ดเลย
ซอสมันก็เผ็ด
ไอ้เหี้ยแม่งทำไมมึงคุกนานกูจะได้แดกไหมเนี่ย
พี่เนทขอน้ำก่อนได้ปะ บอกยาผมว่า
คุกอย่างนานเลย
บอกย่าด้วยว่าผมรักย่าครับ
รักยามาก
โตตายนะ
ไอ้เหี้ยตายก่อนย่า
พี่โตจะจากแล้วเหรอ พี่โตจะไปแล้ว
อืมอัด เออเอาแดก
แม่จ๋า
ท่องพุทธังและตนังธรรมังและตนัง สังฆังทาสีมางาม
เฮ้ยมาม่าพี่เก่งอร่อย
แดก แดกเข้าไป แดกเข้าไป แดกเข้าไป
ขอกินหน่อย
โอ้ยแรง
เฮ้ยไอ้เก่งขอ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 น้ำขอน้ำหน่อย
ขอน้ำหน่อย มึงเผ็ด นั่นไงแดกเผ็ดไม่ได้
กูก็ไข่แดงแล้วอะ
ไอ้เหี้ย เอางั้นไอ้เม็ดแดกก่อน
กูไข่แดงแล้ว
สลับกันแดก
โต
อือหือ
เร็วๆ อย่ารีบคุก เอาเลยกิน
น้ำน้ำของเรา
ไอ้เหี้ยมึงตาย นั่นไงห้าวห้าวอย่าห้าวอย่าห้าว
โด
ไอ้ตาติดคอ
โดโด
ติดคอยิ่งแสบยิ่งติดคอยิ่งแสบแดกน้ำเข้าไป อ้าว น้ำกู
สัตว์ไม่ได้ช่วยเลย
ไอ้เหี้ยแสบปากอ่ะ
มันมันแดกไปหนึ่งส่วนสี่แล้ว
ไม่ถึงหนึ่งด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเป็นไงความอันตราย
Dangerous
อืม
เอ้าเหี้ยกูซื้อมาวินไม่ได้แดกเลย
พี่เกมผมว่า
ฮะ
แอนิมอลพี่ใช่ปะ
อันนี้มอฮะหมอหมออันนี้มอผีเข้าผีเข้า
Animal
บ้า
เป็นไงแดกวันพระใหญ่
กินแค่นิดเดียวนะเนี่ยยังเผ็ดเลย
ไอโตแย่งข้าวผีแดก
อืมเอาแล้วไปแย่งน้ำแดงบ้านตุ๊กตา
ไอ้เหี้ย
จะแม่
แดกซะเยอะเลย
โอ้ย เอาเบิ่มๆเลยพี่เก่งระดับระดับเก่งสุดยอด
เบิ่มเบิ่มเอาหีเบิ่มเบิ่ม
โอ้โห ไอ้เหี้ยพี่ตายตายกลัวตายกลัวตาย
อย่าห้าวเดี๋ยวได้กินข้าวผ่านทูบโอเคกูยอมอยากแดกข้าวผ่านทูบว่ะ
กินชีสด้วยดิ
อยากแดกน้ำแดงบ้านตุ๊กตา ขอน้ำพี่เก่งหน่อยฮะ
เงียนขอตะเกียบ
อ่าเอ้ยอ่า
ไอ้เหี้ยโคตรเผ็ดเลย
เอ้ย
ไง
เผ็ด มันเผ็ดจนขมอะ
ผมเห็นแล้วกินกินแล้วแตบอะแตบตูดเหรอ
อร่อยปากลำบากตูด
กูโดนใครแทงวะก้า มาลองชิมวะ
ไอ้โต้อร่อยปากลำบากตูด
ไอ้กูต้องขี้เลยเสียงกูขี้แบบ
นี่สุดยอดอ่ะกูงง
ไอ้น้ำลายกระเด็นแล้ว
นั่นเสียงมึงใช่ไหม
กระจอกว่ะ กินได้อร่อยด้วย
อือหือ
เป็นไงล่ะเฮียกินได้อร่อยด้วย
แม่จ๋า
ตายได้ด้วย <laughs> ตายได้
ร้องแน่แม่จ๋าเฮีย
กูว่ากูไปกินข้าวหมาดีกว่า
กูเป็นเจ้าของยังไม่ได้กินชีสเลย
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด ลอง เธออยู่ฟองแย่งชีสแดก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เก่งน้ำหมดแล้ว
กินด้วยพี่
ทุกคนครับ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชุดปฐมพยาบาลฉุกเฉิน
อื้อไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ตีมึง
เฮ้ยเราเราเราไปซื้อน้ำใหม่ไหมไอ้เหี้ย
ไปด้วยกันปะไปด้วยกันปะ
ไอ้ตี มึงมันหน้าหีเห็นแก่ตัว หน้าด้าน หน้าทนไล่ก็ไม่ออก
ที่อะไรกูได้ไปแค่นิดเดียวเอง
นิดเดียวไม่หมดแล้วอ่ะ
ขอน้ำแข็งเลยอ่ะโต๊ะ
ขอน้ำแข็งหน่อย
โตคำโตโตอ้าม
กูไม่เคยเผ็ดเพราะกูยังเผ็ดไม่หาย
เอ้ย
โอเคเราไปซื้อน้ำใหม่ไหม
มึงก็ไปซื้อดิกูจะตาย
ไปด้วยกันปะ
น้ำในนั้นมีอยู่ แต่เอาขวดน้ำมา
กูไม่อยากลง
ลงไปด้วยกัน
ฝากซื้อหน่อย เดี๋ยวกูให้เลยดีเลยป่ะ
เผ็ดก่อน
ไอ้เหี้ยแม่ง
อ๋อรู้แล้ว
เผ็ดได้ไหมอืม
คุณน้องอะไรน้องพี่พี่จะตายอยู่แล้ว น้องสนใจเป็น GrabFood เป็น GrabFood ออเดอร์สุดท้ายก่อนที่คุณจะตาย
ช่วยด้วยไปซื้อน้ำให้หน่อย
น้องด่วนพวกพี่จะตายแล้ว
ก็ไปซื้อน้ำให้หน่อยเออ
โอ๊ยกูกูทำเหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยอ้าว
กินได้อร่อยด้วย
ดีนะที่กินน้อย โอเคหายเผ็ดแล้ว
พอหน่อย
พี่เต๋
ฮะ
กูจะตายแล้ว
คำ
ไอ้เหี้ยเหงื่อตก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแพนกล้องไปดีนะตู้
ไอ้โต้โต้โต้เดี๋ยวตายโต้
ไอ้โต้ เหงื่อตกเหงื่อตกเอาให้มือเปื้อนมือเปื้อน
เร็วขวดเฮ้ยน้ำกูจะกูจะตายอ้า
มือไอ้ไอ้เหี้ย
อ้าววันนี้วันเทียอะไรกูเนี่ย
นั่นไง นั่นไงมือมือเปื้อนพริกแล้วก็เอาไปทาหน้า
โอ้ยเผ็ดไอ้เหี้ย
ชีฟองไปซื้อน้ำให้พวกพี่ก่อนพี่จะตายเนี่ยน้อง
ไอ้เก่งเอ้ยไอ้โต้เนาะน้ำหน่อย
เอาน้ำนี่น้ำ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 
เฮ้ยน้ำน้ำน้ำ
น้ำน้ำเอาน้ำมั่ง
น้ำน้ำเอาน้ำมั่งเอาน้ำมั่งอ้า
เผ็ดหมาแล้ว
สัตว์เพสัตตา
สัตว์
เดรัจฉาน
สัตว์เพสัตทาสัตทาแต่หี
ไอ้เก่งน้ำน้ำน้ำใส่ดี
ไอ้เผ็ดชิบหายเลย
ถ้าคลิปนี้ถึงอะไรนะ เออ
โอ้ถ้าคลิปนี้ถึง 200 วิวเหมือนคลิปที่แล้วผมจะเอาพริกยัดตูด
ไม่ใช่ กินมาม่าถึงมาเลเซีย
พี่ตี
แดกไปแล้วแดกไปอีหวา
อืม
อย่ากูเงียนอะ มามาที่รักจ๋ามาให้พี่เรียนนะอะไอ้เหี้ยยังไม่ทันได้แดกเผ็ดแล้ว มันมันเอ่อไอ้
ซ้อม ซ้อมเผ็ดซ้อมเผ็ดไอ้เฮียสับเพสัทธา
กูตอแหลกูไม่ได้เผ็ดจริง
สัพเพสัตตาสัทธาแต่หนี
มันคือ inner เออ กูนั่นแหละ
เฮีย น้ำลายไหลไม่หยุดเลยวะเฮีย
อ้าม
ทำเผ็ดทำเผ็ดเดี๋ยวคนเดี๋ยวอันนี้
เนี่ยเผ็ดเลยครับ หากินได้
เออไม่เผ็ด
หากินได้ทั่วไป โอ้ยแล้วกูเอาไปขยี้จมูกโอ้ยเหี้ย
เอาแบบนะครับ
อร่อยมากครับ
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดเลยครับทำได้แต่อย่าหาทำ
โอ้นี่นี่นี่ นี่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 ไม่เผ็ดเลยนะฮะ
ไม่เผ็ดเลย ไม่เผ็ดเลย
ลองที่บ้านได้ครับ แต่อย่าลองที่โรงเรียนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนแดกด้วยตายด้วย
นี่ดูสี
กูรู้แล้ว ตอนที่กูฉีดใบกล้องเข้าไปในรังปลวกแล้วแม่งเอาไปแพร่เชื้อในโฆษณามันเป็นยังไง
อืม
แล้วมันก็เป็นแบบเนี้ย
เออ เออ
ลงไปซื้อน้ำให้หน่อยอเล็ก
โอ้ โอ้ น้องรักพี่รักน้องมากสามกล่องสามขวด ไหวป่ะพี่
ก่อนที่กูจะโดนพระสวดเร็ว
ร้าน
ไอ้เหี้ย
ร้านน้ำ อืมร้อยร้อยหนึ่งน่าจะพอ
โอ้
ไม่ได้ไปแล้วนะ
เหี้ยเป็นชิบหาย
ก่อน เด็กน้อย
ไปน้องไปสหกรณ์นะ
ๆทั้งเผ็ดทั้งขมทั้งอมทั้งเลีย
น้องตอนน้องไปตอนสหกรณ์แล้ว
ไอ้กายเพชร
น้องก็ผ่านร้านน้ำนี่
ไอ้เหี้ยกายห้าว
ไอ้เหี้ยตกใจว่าใครเล่นมา
พูดทนได้ อย่าน้องลงไปครับ
เก่งมาเยอะมาว่าผิดอะ ชิมเท่ากับแปะวาร์ปน้องอเล็ก
เย้อเล็กได้ได้ป่ะ
YouTube ช่อง Keng sudyod
นี่ไม่ไหวจริงว่ะ
ให้เอ็กเชอร์กินด้วย
เออเชื่ออันนี้ตาย
โอ้ยเฮียกูสงสารน้อง
เอาดิไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะเผ็ดเกินไอ้เหี้ย
อะไรไปกับพี่เปล่าอะไร
กายไปกับไปเจเปล่า
ไปกับพี่เปล่า
โอ้โหน้ำแข็งหมด
เอานม นมอะไรก็ได้อะ
ยิ่งแดกน้ำเปล่ายิ่งแสบ
แก้ว เอามาสามแก้วเลยพี่
นี่ว่า
สามแก้ว
ไอ้เชี่ยกูเห็นว่าคุณสาม
พี่จะ
นั่นไง นั่นไงทำห้าว
กายพี่เตือนน้องแล้วกาย
ทำห้าวเดี๋ยวก็ได้กินข้าวผ่านทูบกูว่าแล้ว
น้อง ด้วย น้อง เออ ลงใหม่อ่ะ ไอ้ไก่ไอ้นั่น
เอา
โอ้ยน้ำหมดแล้ว
น้ำหกน้ำหมด เจสี่น้ำหมด อดแดกแล้วกูอาย
เจ๊สีน้ำหด อดล้างตูด
ขำอย่าขำอย่าขำนะเดี๋ยวสำลัก
เอออย่าสำลัก อย่าสำลัก
เฮียตายกูว่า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 ตาย
เล็ก
แล้วก่อนไอ้ไก่เราจะไม่ได้เจอกันอีก
โอ้โอ้ย โอ้ย เรียบร้อยแล้วไอ้เก่ง
กินด้วย
ห้าวนะ เอาดิเนี่ยไอ้เหี้ยมึงแดกมึงต้องออกกล้องนะ
กูโดนน้ำลายอีกแล้ว
เออ แดกเอา
หลับดิเอาเฮียนี่หลับดิ
ไอ้เหี้ยหน้าก่อนไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยปากแดง อ่า แดก
ฮะเดี๋ยวหนูถือกล้องให้ไหม
ความรู้สึกเป็นยังไงตอนนี้ อ่ะ อร่อย
เฮียกูเหงื่อตกแล้ว
กินได้อร่อยด้วย ดูไอ้กายเป็นตัวอย่าง
มึงดูหน้าไอ้กายก่อนไอ้เหี้ย มึงดูหน้าไอ้กายก่อน
อเล็กหันหน้ามา
อะไรคณะมาดิ
เป็นไง เป็นไงทำห้าวทำห้าวเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
ก็เผ็ดนะ
ก็เผ็ดนะ ก็เผ็ดนะ
เหี้ยความหวังยังมีอยู่
เย็ดเคอาว น้ำน้ำ
เอาน้ำออฟฟิศอีกดิไอ้
ฮะ
เจ๊พี่กราบเลย
เหี้ยทำเดือนละครั้ง
หมดด้วยไอ้เก่ง
คอนเทนต์เหี้ยๆอย่างเงี้ยทำเดือนละครั้งพอนะไอ้เหี้ยเดือนละครั้งพอไอ้สัตว์เอาไปมึงเก็บถุงก่อนเลือดมันร้อน
คอนเทนต์ที่แตก คอนเทนต์
อย่าห้ามพี่ไอ้น้อง
เฮ้ยแดกมั้งแดกมั้งเอาไว้
พูดไม่ฟังเด็กกูเย็ดมึงท้องอ่ะ
เอาไว้กูจะแดก
งั้นกูแดกอันนี้
ไอ้โต้เออไม่ใช่โต้
โอ้ยโตไอ้โตดู ปากแดงแจ๋ทาลิปอะไรอะลิปยี่ห้ออะไร
มิทีนสามมิทีน
ดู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 เหงื่อเหงื่อเหงื่อ
หมดแล
พี่
้
ไปไปดูไอ้กายก่อน
ว
หมดแล้วครับทุกคน
ไอ้กายมันรักกันอ่ะ
ตอนนี้ ผมจะอ่ะผมขอปิดคลิปเท่านี้ก่อน เดี๋ยวผมมาอัปเดตอาการให้ดูหลังจากหนึ่งนะหนึ่งชั่วโมงนะครับ
กด sub ให้ถึงหนึ่งพันกูจะได้แดกขนม
หนึ่งพันครับ เออ
ไอ้กาย
เออมันเหลือครับ ไปครับ ไปครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าคนอื่นจะเป็นยังไงครับไปไอ้เหี้ยปิดคลิปก่อนแสบไอ้เหี้ยเอาไปบทไอ้เหี้ยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับไอ้เหี้ยเดี๋ยวถึงหนึ่งพัน sub ผมจะมาแจกขนมน้องนะครับถ้าไม่ถึงกูก็ไม่ทำแล้วไอ้เหี้ยกูแสบเหี้ยขนลุกเอาเหี้ย
เฮ้ยขนลุกไอ้เหี้ย
เป็นไงความรู้สึกหลังจากแดกบอกหน่อย
เหี้ยมากครับอย่าหาเด็ก
มีมีอาการเจ็บปวดอะไรบ้าง
กูร้อนท้องหายใจแบบร้อนมากๆแล้วก็ปากสั่นด้วย
ร้อนท้อง อ่า เออ
โอ้ยเหี้ยตาย
ตาย คุณล่ะครับ
ก็ปวดท้อง
ปวดท้อง แน่นท้องใช้กาวิคอนดูโอแอคชั่นกาวิคอนสนใจเข้าได้นะครับ ผมไม่เป็นไรมากเนื่องจากผมกินเผ็ดบ่อย และมันปากมันอาจไม่เป็นไรไง แต่มันอาจจะไปปวดท้องก็ได้ เนี่ยกูว่าเป็นเหมือนกันจุดจบเป็นเหมือนกันขี้ไอ้เหี้ยขี้ปุ๊บเงียไฟไหม้ตูดอะ
โอ้ยเจ็บท้องชิบหาย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว ไปดูคนอื่นก่อนตายยังวะ
บอกกู
ขอสัมภาษณ์หน่อย
อ่า
รู้สึกยังไงบ้าง
ใจสั่น
ใจสั่นโอ้เจอคนถูกใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียกูเจอมาม่ารู้ใจ
เอ้ย。